ปอเฮ็ดหยังอยู่น่ะ ตักดินมาหยังสิปลูกต้นไม้ติ ปอเธอได้ยินเฮาบ่เนี่ย
พี่กายเข้าไปรอในบ้านก่อนแล้วหนูกับพี่ปอตามไป
ปอเป็นหยังอะโยเกิร์ต
พี่ปอบ่ได้เป็นหยังดอก เข้าไปรอในบ้านก่อนเด้อ โยเกิร์ตเซาเหรียญขายของได้แล้ว กายมาแล้วน้องต้องไปคุยกับกาย
พี่ปอไปคุยเปียงหนูสิเล่นขายของ
บ่ได้น้องต้องเป็นพี่ไปก่อนจนกว่าสิหาวิธีสลับร่างเขาคืนได้เขาสิให้คนอื่นรู้บ่ได้ว่าเขาสลับร่างกัน แล้วพี่ซื้อตุ๊กตาให้ ตอนนี้น้องไปหากายกันเด้อ
ก็ได้ก็ได้
นี่มันเกิดเรื่องอย่างคือวะ เป็นหยังต้องเป็นแบบนี้ พี่ปอเป็นยัง
เอ้าทำไมหนูมาอยู่ในตัวพี่ปอเนี่ย เกิดยังขึ้น หนูทำให้เป็นผู้ใหญ่อะ
มันคือเกิดขึ้นได้เนี่ย
ไม่อยากอยู่นี่ไม่อยากอยู่ในนี่อะ
อย่าให้เด้อว่าเป็นอย่างเด้อ แล้วพี่สิหาทางแก้ไขเอง มันต้องมีทางที่เฮาสิกลับร่างเดิมของเฮาได้ แต่ว่าตอนนี้เฮาอยู่แบบนี้ไปก่อนเนาะ โยเกิร์ตก็เป็นพี่ไปก่อนเด้อ โอเคบ่ อย่าให้ท้อ
กายเล่นขายของบอ
ฮะ เธอชวนเฮาเล่นขายของไงนะเว้าเล่นบ่เนี่ยเฮาบ่เป็นเด็กน้อยคือน้องโยเกิร์ตเด้
บ่ได้เว่าเล่น อยากให้เล่นขายของอีหลี หรือว่าจะเล่นพ่อแม่ลูกดี
เบิ่งการ์ตูนดีกว่า พี่กายมื้อนี้ว่าไปเฮ็ดงานติ
มื้อนี้พี่หยุดก็เลยแวะมาหาปอ ว่าแต่พี่สาวโยเกิร์ตเป็นหยัง คือแปลกๆแท้
บ่มีหยังดอก
ปอ ปอ ไปใส่กันเปิดปะ เอาโยเกิร์ตเห็นพี่ปอบ่พี่ปอไปใส่
อยู่ข้างนอก แล้วนี่เป็นหยังคือว่าหวีผมก่อนออกจากบ้าน หัวหยองเบิดแล้วนะ มานั่งลงนี่สิหวีให้
พร้อมแล้วแม่นบ่
เดี๋ยวกาย เป็นหยังออกจากบ้านคือบ่รู้จักหวีผมหัวยองเบิดบ่เรียบร้อยเลย
ปอเฮ็ดหยัง
เลี้ยงลูกอยู่กายมาเล่นพ่อแม่ลูกนำกันบ่
ปอ
เอากายมาแล้วติ
พี่ซื้อขนมมาฝากโยเกิร์ตนำ เล่นหยังอยู่อ่ะ
เป็นพ่อแม่ลูกพี่กายกับพี่ปอมาเล่นนำกันบ่
มันเกิดอิหยังขึ้นกันแน่วะ
เฮาสลับร่างกันย้อนเฮาถูกไฟช็อต พี่ว่าวิธีที่สิเฮ็ดให้เฮากลับคืนร่างเดิม คือเฮาต้องถูกไฟช็อตอีกรอบ
ฮะ หนูบ่เอาอ่ะพี่ปอ หนูย้านหนูเจ็บ
ตอนนี้กายเขาเริ่มสงสัยแล้ว เฮาต้องฟ้าวกลับคืนร่างเดิม ก่อนที่เรื่องมันสิวุ่นวายไปมากกว่านี้ บ่ต้องย้านเด้อเชื่อพี่
แต่ว่า
หรือว่าโยเกิร์ตบ่อยากกลับมาอยู่ในร่าง
อยากกลับ
อยากกลับก็ต้องเฮ็ดวิธีนี้ล่ะ มาเชื่อพี่มันต้องได้ผลแท้ๆ
เย้ในที่สุดกลับคืนร่างเก่าแล้ว
เย้
ฮะ เธอสลับร่างกับน้อง
แม่นเฮาก็บ่รู้คือกันว่ามันเกิดขึ้นได้จั่งใด
แล้วเธอคือบ่บอกเขาแต่แรก ปล่อยให้เฮางงอยู่ได้
เฮาย้านเธอบ่เชื่อเนาะก็เลยบ่ได้บอก
แล้วตอนนี้เธอเป็นปออีหลีแล้วแม่นบ่
ก็เป็นแล้วตั่ว บ่ซั้นก็คงนั่งเล่นตุ๊กตาอยู่แบบนั้นน่ะ